ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ด้วยการที่คุณเอาขายืนนะคะ เอาฝ่าเท้าเราอยู่ระหว่างกลางของฐานของจักรยานนี้ คุณยืนค่ะ แล้วคุณก็ถีบไปนะคะ สร้างความแข็งแรง สร้างความเพลิดเพลิน สายตาเราสามารถมองไปทั่วๆ ดูลูกหลานหรือแม้แต่คุยกับเพื่อนบ้านนะคะ อ่า ได้หมดเลย จากนั้นนะคะ ด้วยแกนของตรงนี้เนี่ย มันแข็งแรงอยู่ ตัวเราและขาเราเหยียบอยู่ พิงไปแบบนี้ไม่ต้องกลัวล้มนะคะ คุณยกมือขึ้นหายใจเข้า ช้าๆนะคะ ยืดไปค่ะ หายใจออก ทำซ้ำแบบนี้นะคะ นอกจากคุณจะได้ความสดชื่น หายใจที่เต็ม ทำให้ปอดเราแข็งแรง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะออกกำลังกายทุกวันแบบไม่มีเบื่อนะคะ จักรยานตัวนี้ทำให้คุณเพลิดเพลิน ทำให้คุณอยากมีเอาไว้ใช้เป็นสมบัติประจำบ้าน ถ้าหากชอบนะคะ กดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ต่อไป